สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เตือนภัยพายุฤดูร้อนประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นฉบับที่แปดแล้วนะครับของวันนี้นะครับเหนืออีสานกลางออกอาจมีฟ้าผ่าลูกเห็บตกและลมกระโชกแรง ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนฉบับที่แปดลงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและทะเลจีนใต้คาดว่าจะแผ่เข้าปกคลุมภาคกลางในวันนี้ ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้เกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นและอากาศร้อนส่งผลทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ซึ่งจะมีผลกระทบถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ และคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร ซึ่งจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเหนือมีจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑล ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด สำหรับการพยากรณ์อากาศเป็นรายภาคนะครับ ภาคเหนืออากาศร้อนจัดโดยทั่วไปโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ เจ็ดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมี ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับ ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับที่แปดที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ประชาชนทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือติดตามที่ช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon ได้ทุกวันนะครับ ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ